สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องดลภูดลครับ กับพรานเจก
คือมีแต่พี่น้องกัน
พากันมาเบิ่งเอาต่อครับ ที่พรานเจกเห็นไว้นี่
ยังว่ามาตกใจเบิดนะว่าพี่น้อง
เฮ้ย
มาพ้อเขาอันบ้านเดียวกัน
พรานขามกับพรานอันอยู่ทางพุ้นครับ เอาอีกครั้งหนึ่งครับ
ป้องเดียวกันนี่ ตกใจเบิดว่าแต่เขาเอาหั่งนี่
นี่ครับ ฮังต่อครับ มาฮอดแล้วครับผม
คนละอย่าง
นี่ครับพี่น้อง กำลังจะเริ่มทำการแสดงครับ ปิดหูแล้ว
กำลังแต่งตัวอยู่พี่น้อง ใจเย็น
พรานเจกกำลัง
เอาจักดอกดี
จัดการ
เอาหลายๆ พอดี เบิด
มีเวลามานำครับ พรานเจก
ตก
พรานเจกเริ่มทำการแสดงครับ
มีจะกอง มี
เขาก็ใส่ธูป โอ้ย ใส่ธูปพะนะ ใส่ธูปอุดคือเก่าครับผม ฝนก็สิตกเลย ลมมาวีวี นี่
เป็นจัง เป็นจัง
พรานเจกเริ่มเข้าไปแล้วครับ ไปแล้ว ใช่เหรอ พรานเจกเริ่มสิอุดแล้วครับพี่น้อง เข้าแล้วครับ จัดการอุดแล้ว
ไม่ใกล้เจ้า มาส่องเจ้า นั่งเจ้า
พรานเจกอุดแล้วครับ
ไม่ใกล้เจ้า
ครับ ให้ฟังเสียงครับ ฟังเสียง อุดแล้ว
อีกพันหนึ่งเอาไฟจุดเอา
ฟังเสียงครับ
ล็อกก่อน มันจะดาดรู้เด้อ โอ้ มันออกมาเลยตัวนึง มาเลยตัวนึง ไปละ ไปแต่ละ นั่นบ่
ใส่
นี่ดิ ออกมาป่องไหน แสดงว่าแตก แสดงว่าลุ ตัดแล้วบ่ ถอดก็ได้ตัว
ว่าแล้วปะ
ว่าเฮือนนั่นแหละ มันสั่นมันนอกแล้ว แม่สอนปลาดิพี่น้องเอ้ย
ปลาสด ปลาโด ปลาโด
ได้แต่ฟังนั่นล่ะ แต่ว่าหม้อตายแหละ เอาห้องได้เนาะบัดนี้ ห้องได้ละบัด
ไฟดับครับพี่น้อง เอาออกไหม
เว้ย นอกแน่ว่าจะรอสักครู่สัก 2 นาที นอกแล้ว นอกแล้วเจ็บแล้ว บ่ตาย
บ่ตายดอกฟื้นขึ้น
สลบสลาย
ไฟดับครับเอาออกมาจุดรอบสอง เป่าให้มันตื่นติ
ปล่อยให้มันไป
นั่นเดี๋ยว
อย่าหาทำเขาว่า ฝนตกมันจะเปียก
ติดบ่ล่ะ
บ่ให้หามเลย บ่มีคนมาเนี่ย
สามครับไฟดับอีกแล้วไปจิ้มใส่นะมันก็ดับอีก
มันอันเด้
ก็นั่นแหละให้มันอย่าให้มันจิ้มกับด่างมันน่ะ
จะไปป้องใดเนาะ ดับแล้วบ่ดับแล้ว
ควันหุยๆอยู่น่ะ
บ่ได้จิ้มหูอื่นเนาะ โอ้ไม่ก็จะ
เดี๋ยวรอสักครู่ครับพี่น้องเดี๋ยวให้มันนอกดีๆก่อน
ใจเย็นเข้ามาเนาะ
ครับพี่น้องมาเปิดหูอีกทางหนึ่งครับเพื่อความรวดเร็วครับยานฝนตกก่อน เปิดแห้งหลาย
พอดีๆแหละ
ควันออกเห็นบ่
พอมันออกมา
บ่ออกแต่ควันเด้
ธรรมดาแล้วมันแง่บ่เขาเนาะ
ตัวมันสิออกน้ำ
ดับบ่ มันสิลบไปไหลไปแล้วล่ะ เอาความแน่นอน
รอสักครู่ครับพี่น้องเพื่อความปลอดภัย ประมาทบ่ได้มันเจ็บ
ว้าย บอกว่าจะ
แม่นบอกพันเจก
บอกว่าจะ
เห็นบ่คลิปคอกหมูเอาลงแล้วเด้
เออบ่เห็นบ่ฮู้เนาะ
ลงแล้วลงแล้วฟังเสียงอิหยังอะอยู่ไสล่ะ
มันก็ยังดิ้นใหม่กิน
มันมีเสียงบินอยู่เว้ย เฮ้ย
เอาหยัง
ยังบินอยู่เทิงหัว
เอามาเร็ว
หึ
โอ้เดี๋ยวล็อกก่อน
นี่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 
สต็อปก่อน
นี่นี่นี่ นี่
เดี๋ยวจะขี่ไปตั้งแต่ของอีกที จักไปไหนเงียบจี
ข้างหลังอยู่
บ่มี
พานขามมาสมทบครับพี่น้อง ไปจัดการเผามาครั้งหนึงมั้งหันนี่ มาแถวเส้นเดียวกันเลย
ตกใจเบิดเว้ยว่าจะไถอื่น
เมื่อวานผมเข้ามานี่แหละแต่ผมบ่เห็นแต่ครั้งเดียว
เอาไปกลุ่มหาเห็ดขอต้องไล่ดอกก็อยู่หั่น
เฮ็ดตับเต่าอะ
เห็ดไอ้เห็ดเพิง
ดำอะ
เห็ดเพิงขมเฮานี่ล่ะ อันนั้นนะ
พันเจกเริ่มทำการแสดงครับ
เปิดออกดีๆจะเอาแม่มัน โอ้กับพระนี่แหละไอ้ที่ว่า
คูแล้วคูแล้ว
เต็มๆเลย
เจาะแน่
อยู่ทางตาจุดเนาะ
คนหนึ่งก็ตรงคนหนึ่ง
พานขามสิเอาแม่มันครับ เอาแม่มันไปทอด
เอาจุแม่ เออ จังซั่น
มาแล้วครับพี่น้อง อันนี้เริ่ม
แซ่บแล้วครับพี่น้อง
อย่าปากหลายเขาอยู่หู
อิหยังแซ่บ
แม่มัน
กับแม่มันแซ่บ
แน่แน่
ปิดไว้ในที่เนาะ คือนะแม่
นี่น่ะ
ประมาท ประมาท
พลาดพลั้ง
ประมาทอีกแล้ว หาแต่แนว
เลียนแบบอยู่คนเดียว
มันอยู่ออกมาบ่นี่แม่
ออก
หาทำนะครับ
อย่าหาทำ
เอาถุงสุบแล้วก็เปิดแม่มันบินเข้าถุงครับพี่น้อง เบิ่งเด้อ
ในบ้านทำผิดผู้เดียวก็พอ
เออ
อย่าหาทำ
นั่นนั่นนั่น
ปัดเอา
ให้แม่มันบินเข้าบัดนี้ โอ้ เก่งเถอะวะ
นี่เข้ามา เข้ามา
ประมาท ประมาท เอา เอา
คุณนะ
เออ นั่นละ นั่นละ
หาเรื่องตัวนี้
เอาเป็นอย่างมือ
เอ้ย พานขาม สุดยอดอยู่แล้ว บ่ต้องห่วง
อย่าห้อยดีดมันแหม่
อย่าไปทั่วทีบทั่วแดน
เอาแม่
เบิดยัง
บ่ เว้ย ออกมาแล้ว
นั่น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  ว่าเลย
บ่ลีลาแล้ว
เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ลุยต่อ ประมาทมวย
ไปหรอ ไป ไป ไป
ถุง
หาเฮ็ดไปทั่วทีบทั่วแดน
มันอยู่เทิงๆ นี่แหละ มันบ่นอกอะ
ห้ามลอกเลียนแบบครับ เปิดถุงแล้วเอาแม่ให้บินเข้าครับ มีแต่พานขามกับพานเจ๊กเท่านั้นครับ
เข้าทำไม
บ่เจ็บบ่แล้วครับ
โดนแล้วครับ
บ่เจ็บบ่แล้ว
เดี๋ยวทั้ง
บ่ เอาเจ้าก็หื้อห้างขึ้นจังซี่เนี่ยเป็นหยัง
เออ ก็บ่รู้เนาะ
เอา เอา มึงครับ
อีหยังใหม่มัน
เปิดถุงเจาะดากให้แม่บินเข้าครับ เออ เอาแล้ว เอาแล้ว เอา
ตบทำไม
เอา เอา ใส่ละ
ไปหาไฟ
มาข่อยเด้อ พี่ไหม นี่ จะโดนตบแล้วพานเจ๊กอะ ตบพระบันบอลลี่ปะ
มาถ่ายยก ยกใส่บะ
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าฟังยกแง่
โอ้ เฮ็ดไปทั่วทีป ไปเพราะว่า เป็นหยัง
เออ ยำสด เออ ยำสด
มันจำแล้วมันเอาเลยเนาะ
เฮ้ย จังได๋
เข้าปากพี่น้อง
เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน โอ้
มันตำปาก หยุมปากเนาะ
พานเจ๊กบินเข้าปากเลยครับ ยำเลยซั่นว่า เอ๊ะ เดี๋ยวรอเบิ่งผลงานครับ โอ้ย เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน เอาเร็วๆ เว้ย ทำการ
เดี๋ยวนะ
นี่เอา
เออ มา มา
แม่มันน่ะ โอ้ย มาเอาแม่มันไปได้ ได้อีหลีบ่
ได้
ได้จักแม่
แม่หนึ่ง โอ้ กรอบเอาได้เป็นอย่างนี้ถุงมือว่ะ
มี
อยู่แซวมา
ตำปาก
มันเบิดอีกนะ อีหยังนะ ยำปาก
อยากได้แม่จี
ได้ยำปากอยู่
จัดไป
ได้เลยเนาะ
พานเจ๊กกัดเลย บินมาพานเจ๊กขาบมับเลยว่ะ
ธรรมดาแล้ว
ว่ามันแมงเม่าอ่ะ ขาบบับโลด เรียบร้อยดี แต่หันมาดู เป็นไง เขายังบ่ให้กิน ให้มันสุก มันเจ้าของมันกินดิบ เริ่มแล้วครับพี่น้อง เริ่มทำการแสดงแล้ว
นี่
พานขามหยุมเอาแม่มันอยากได้หลาย
ใส่
โอ้ย มันล่วงแล้ว เร็วๆ
โอ้หลายใช่ปะ
โอ้ยนอกแล้ว
ก็นอกแล้วมันบ่นอกแล้วน้ำปากผู้ขา
บ่แมนบ่แมนเอ้ยหยังวะ
ตกใจ
เก็บมันไหนเบิด
มันบ่ได้สดได้เสียดอก บ่ได้หยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เนี่ยอู้
เอามาพี่กัน
เอาคนหนึ่งก็จะเอาหังคนหนึ่งก็จะเอาแม่เอา หนุ่มเข้าไป คักบ่ มีบ่ล่ะตัวอ่อนน่ะ
ใจละแม่มาเนาะแม่
นี่เนาะ
เขาหลวงมันก็บ่ค่อยมี
มีอยู่มีอยู่
นี่ก็นี่แล้วเว้ย ยัง
โอ้ยดึงออกให้
จักสั้นนี่
หลายท่านนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใช่ละเสียงยิง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สั้น
พุทธนั่น
หยังเลยดิ
ห่วยยังบ่เบิดอยู่บ่
หาเห็ดไปทั่ว
แล้วก็ ไฟยังไฟบ่แก่ง
ไฟไผ
เอานั่นเอาค้อนไหมเอา
กับคนบ่เปิดไฟเนาะ
บ่ไอ้นี่นะไอ้
มันสิรู้มันสิรู้
แข้งสินะ
เอาแข้งให้ไหนดีล่ะ
บ่มือบ่ได้นี่ดิ
เอาจับ
มือบ่ได้หยัง
เบิ่งใส่ถุงมือ
มือได้ถุงมือบ่ได้บอก
ย่านอยู่ติ
บ่ย่านได้นำปาก
น่ะ
ปากเราดีเมีย
ยำแขวนี่
เฮ้ย พ้นติ
เอาบินออกไปละ
เอาจ้าเห็นบ่
นี่โอ้บ่แม่น
อยู่ไส อยู่ไส
อย่ามั่วหลายโอ้
นั่นน่ะ
บ่มีไปแล้วมันไปแล้ว
บ้า ไปอยู่ไส นี่นะ
โอ้อิหยังอยู่ดิ
คนเป็นอย่าง
ก็นี่ดิ ตากูเจ็บไปเลย
อิหยังนะ
โอ้ยอยากได้แต่ตะปี
อยากได้แต่แม่แหละ
อยากได้แต่แม่ก็ได้ไปสมใจ
ได้แม่นึงปากก็ดี
มันคำอยากได้แม่ครับ
ปากก็ดีหลาย
เขาข้อ
เขาคอเลยอยากได้หลายอ่ะ
เออ เนี่ย
ไปเดี๋ยวเอาไปเบิ่งอยู่รถครับ
นี่
ใส่
นี่
ใส่หมวกเอาเลยจิ
ลำหัวเนี่ยทั้งหัวเนี่ย
เอ๊ะแน่นอนเถอะวะ
นี่สิ
ตายข้าหมวกเลยวะ
ตายขมวก
โอ้ของดีของดี
บ่ถึกบ่ถึก
ฮะ
บ่ถึก หมูทัน
มาเจ๊กหยุ่มก่อนเลยวะไปไป
ผมก็เลยเนาะ
ไปออกไปข้างนอกเลยครับ
เอาใส่ถุงปุ๋ยบะ
นี่ยัง
นั่นน่ะ
ถือออกไปเลย
ถุงปุ๋ย
เขาไปเบิ่งข้างนอกไป
โอ้ยมันยิงเฮียแหม
เออ
ไปล่ะ
ไปไปครับเดี๋ยวไปพอกันข้างนอก
รถอยู่ทางไหน โอ้ยโทษเอาช่วยหน่อยเดี๋ยว
มา
ถือบ่ปวดดอกเสื้อผมนี่คือเสามาหาย
แม่นบ่ หมูพันขามว่ากินตัวมันแก้พิษครับ
ขัวให้มันมีพิษขมๆหน่อยๆวันนั้นนะเลย
อืม
จะตามพิษ
อย่าไปหากินดิบคือพานเจกเด้อ
ว้านี่ ยำยำ
เอาเดี๋ยวมีมาสอน
เอาแกะ
ซื้ออะไรเลย
หยัง
ลำปาก แม่ไปลำเลยวนะ
หาตัวคนหลาย
เสื้อบ้องเลยวะ
เมาดิ
เราอยากกันยุ่ง
บ่เมาเหลือ
หาตัวแต่คน
ลำหม้อปี
อยากได้แม่ดินี่ก็ได้บ่ได้พูดละแม่ดิ เออ
จักแม่ตัวนี้ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อู้ มีแต้องให้ตัวตินะ อู้มันแต่ปะ
เจ็ด นี่ลูก
อู้บ่อยากได้น้ำเขาเด้อแบบนี้
บอกเลยว่า
บ่เอาบ่เอา
บ่ปวดดิมันหายดอกแม่งแต่กินขัวขมมา
หาเฮ็ดไปทั่วทีบ
นี่ไม่ยังไง
เฮียเฮียเฮีย
เอาเก็บไว้สิ
เก็บเอาแม่มันละเว้ย
ครับพี่น้อง เริ่มทำการแกะ
นี่แกพี่เบิดเอาอย่างมันคือเอาหัวไปซุก
ทีละแผ่นครับพี่น้อง
นั่นเด็กตัวนึงเป็นเลยนี่
จังซั่นนะ เออเอามาเนี่ยจับมาเนี่ย
จับมันได้กล้าจับดิ
นี่กระยานมันยัง
ใส่เซี่ยวอยู่เนาะ
อือหือ
ว่ามันเอาหัวซุกนั่นเลยไหม
แผ่นแดกมาแล้วครับ
หัวซุกข้างเลยไหม
โอ้ลูกงามดีเนาะ
มันต้องหัวสุกข้างเลยเด้นั่น
ต่อบ่โดนเด้นี่
บ่โดน
ต่อเพิ่งถอดทั้งนอกเลยนี่
อยากโดนบ่
บ่ บ่อยากโดน
บอกแหน่
โอ้ งามอยู่ครับพี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวเอาตัวกัน
มันบินออก
เอ๊ะ มันตื่นแล้วตัวนี้ เดี๋ยวไปนอกก็ไม่กันเลยเนี่ย ได้ละ
ใช่ล่ะ มาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ อันนี้ถอดแล้ว นั่น ปานคำ ตัวมันไตอยู่นั่น ยุ้มยุ้มเอา นั่นน่ะ อยากได้อะ เออ แน่แน่แน่ อบ เออ นั่นน่ะ อบอีก เออ ให้มันหงายไหลขึ้นก่อน นั่น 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 เห็นบ่ เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน เออ นั่นตบ เออ
อันนี้ถือปาก อย่าปากบ่ออกเลย
อู้ ลูกโอเคเลยเนาะ
พอได้อยู่
พอได้อยู่ ตบมันหลุดไปไหน อู้ นั่นนะเด้อ โอ้ย
นี่ครับพี่น้อง ผลงานมื้อนี้ก็พอได้ครับผม นี่ครับ สวยๆ อยู่ครับ
พอได้อยู่ แต่ว่าครั้งนี้ได้อยู่
นี่ครับ
กินแก่ เอ๊ะ
พานคำกับพานเจ๊ก
พอได้เลย
พานมือ
พานคำเก็บเอาแม่แล้วครับ
บ่เอาดอกลูก
เอาแต่แม่ว่าซั่นว่า บ่เอาลูก นี่ครับ เฮ้ย ครับผมพี่น้อง อันนี้ก็
ทางอยู่ อบต. สรุปเขาเอาแล้วแม่
ผลงานแล้วครับ มัน
ฮะ ผู้ใดเอา
พอได้อยู่ครับผม พานคำก็เอาข้างนึงอยู่ใกล้กันครับ มาโดยไม่ได้นัดหมายครับ มาพ้อกัน ครับ ผมกับพรานจิกก็ได้แล้วครับ เก็บแล้ว
นี่เนาะ
อยากได้แม่ว่าซั่นว่า พรานจิกกับพรานขามได้ผู้ละโตครับผม ประมาท ประมาท บอกแล้วว่าประมาท
โอ้ย ลมมาแล้ว ฝนมาแล้ว
โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้ฝนก็จะมาครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม ช่องดนภูดลครับ หาอยู่หากินครับ พรานขาม พรานเจ๊กคือเก่าครับผม ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ่เห็นน้ำดอก ว่าแต่เสียง
เอ้ย